มาเลยค่ะเดี๋ยวยืนรอก่อน ยืนรอก่อน
รอดนตรีครูต้นก่อน
เดินแบบตับไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะมาแล้วขอเสียงปรบมือให้หมายเลขหนึ่งนะคะน้องแพรวานะคะเด็กหญิงชนิดาศาสตร์ศรีหาคลังนะคะ เดินโชว์ตัว
มองท่านผู้ชมด้วยส่งจุ๊บ
นี่นะคะ โอเคนะคะหมายเลข2เด็กหญิงกัญญารัตน์แสงสุพรรณค่ะนักเรียนชั้นป .1 นะคะหรือว่าน้องน้ำชาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ มาในชุดสีดำนะคะวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะหมายเลข3เด็กหญิงสิริกาดาศรีมานนะคะหรือน้องการ์ตูนนะคะนักเรียนชั้นป .2 นะคะว้าว
ส่งจุ๊บด้วย
โดดให้ทั่วเวทีนะคะต่อไปนะคะ
เด็กหญิงหมายเลข4เด็กหญิงเปรมฤดีอัศเวียงค่ะ
น้องมะปรางนะคะวันนี้นะคะ อันนี้
ส่งเข้าประกวดโดยคุณครูไพบูลย์พันธ์หนองว่าค่ะ
หมายเลข5
เด็กหญิงสุภาษาผิวเหลืองค่ะ
เรียนชั้นป .4 นะคะมาแล้ว
น้องแก้มส่งเข้าประกวดโดยคุณครูคณิษฐาบัวชุม
นะคะหมายเลข6
เด็กชายทิติวัฒน์ผิวเหลืองค่ะ
น้องตอสนะคะตอสสีนี่
เข้าประกวดโดยคุณครูสุภาวดีเพ็งค่ะ
หมายเลข7นะคะหมายเลขสุดท้าย
เด็กหญิงพิชยาเสมือนรำ
น้องไข่ตุ๋นนะคะนี่นะคะ
ส่งเข้าประกวดโดยคุณครูชัยวัฒน์สมเงินค่ะ
ค่ะผู้เข้าประกวดนะคะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าพี่ตุ๋มนะคะหางพี่ตุ๋มยาวเหลือเกินนะคะขยับขึ้นมาได้ลูกขยับขึ้นมาโอเคนะคะเดี๋ยวเราโชว์ก่อนขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลยค่ะ
เชิญค่ะขยับขึ้นมา
นะคะโอ้โห ขอพื้นที่ให้พี่แก้มด้วยค่ะขอพื้นที่ให้พี่แก้มด้วยค่ะนางฟ้าของเรานะคะ
มีนางฟ้ากับคอกโคไดใช่ไหม
ใช่
ก็อดซิลล่าหรืออะไรเนี่ย
วันนี้มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแล้วอยากรู้ไหมคะว่าเขามาในชุดอะไร อยากทราบไหมคะ
อยากทราบไหมคะขอเสียงหน่อย
อ๋อ
ขอเสียงหน่อย
มีใครอยู่ข้างล่างไหมคะ นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันว่า นะคะ
ชุดแรกเขาเป็น ใครนะคะ มีความสามารถพิเศษอะไรด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ส่งมอบไมค์ให้หมายเลขหนึ่ง
บอกชื่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชลิดาภาเสียค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวาค่ะ
ความสามารถพิเศษคืออะไรคะ
รำค่ะ
อะไรรามอ่ะหนึ่ง สองสาม ตึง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 โอ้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 อึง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 
เดี๋ยวครูแป้งขอถามคำนิดนึงนะคะ หน้านี่ใครขยมมาให้คะลูก
ครู ครูค่ะ
สวยมากเหมือนนางแบบมาตาเฉียวที่สุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะมาฟัง หมายเลขสองนะคะหมายเลขสอง
หมายเลขสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์แสงทองชื่อเล่นชื่อน้องน้ำชาค่ะ
น้องน้ำชา วันนี้มาในชุดอะไรลูก สีอะไรลูก
สีดำ
สีดำนะคะทำมาจากอะไรคะบอกได้ไหม
ถุงค่ะ
ถุงอะไรลูก
ถุงดำ
ถุงดำนะคะน้องมาในชุดสีดำนะคะชุดดำสไตล์แดงนะคะ ชุดดำนมถุงฟ้า
ความสามารถคืออะไรคะ
มีความสามารถนะ รำเดี๋ยวเราจัดไว้ในชุดเดียวกันนะคะรำนะคะ
ให้รำก่อนเต็งเต็ง
โชว์มา
เต็ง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 
โอ้ ทำได้หมดทุกเพลงนะคะเรามาดูหมายเลขสามสาวแก้มแดงของเรานะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสิริกัญญา ชื่อเล่น ชื่อน้องการ์ตูนค่ะ ถุงขยะสีค่ะ
ถุงขยะสีใช่ไหมคะ ชุดนี้ใครเป็นคนทำให้
แม่
คุณแม่ นะคะโอ้โห น่ารักทุกวิงนะคะต่อไปนะคะมีความสามารถอะไรไหมคะ ความสามารถอะไรคะ
เต้น
เต้นนะคะโอ้โห
คุณร้องไห้
เดี๋ยวครูกายจะลองให้เต้นโชว์
ตึงตึงตึงเยอะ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 
นะคะ โอ้ เต้นซะชุดสะบัดเลยนะคะทีนี้นะคะหมายเลขสี่ของเรานะคะเดี๋ยวเรามาฟังชื่อเสียงเรียงนามของเขานะคะชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
หญิงเปรมฤดีอ่อนเฉวียงค่ะ
เด็กหญิงเปรมฤดีอ่อนเฉวียงนะคะชื่อเล่นน้องอะไรเอ่ย
น้องมะปรางค่ะ
น้องมะปรางบอกหน่อยลูกว่าชุดเนี่ยเราทำมาจากอะไร
ทำมาจากกระดาษแล้วก็ของเหลือใช้ค่ะ
ทำมาจากและของทำมาจากกระดาษและของเหลือใช้นะคะมีชื่อชุดไหมลูกชื่อชุดอะไรคะ
สายรุ้งค่ะ
ชุดสายรุ้งปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะคะเยี่ยมยอดไหนใครเชียร์เพื่อนๆยกมือหน่อยบอกมือหน่อย ความสามารถพิเศษ
ร้องเพลง
ร้องเพล ปะโถ โชว์เลยไหมคะร้องเพลงโชว์เลยโอเคค่ะเพลงอะไรลูก
ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำ
ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำใช่ไหมคะอ่ะขยับไปข้างหน้านิดนึงโอเคโชว์เลยนะคะเป็นโชว์เลยอ่ะมองไปทางคนดูเลยค่ะ
ข้าเจ้ามีนามว่าบัวคำ เกิดมาลำพังในดอกบัว ได้พ้อลิเกชุดเลี้ยงกัว งามดังดอกบัวกลางพงไพร ริมฝีปากแดงแก้มชมพู ผิวพรรณอกผ่องไม่อ่องแดง
จบแล้วใช่ไหมคะปรบมือให้น้องหน่อยเก่งมากนะคะมีความสามารถพิเศษคือร้องเพลงนะคะน้องมะปรางต่อไปหมายเลข5นะคะส่งเข้าประกวดโดยคุณครูกนิษฐานะคะอ่ะเชิญค่ะลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาษาพิเหลือง ชื่อเล่นชื่อน้องแก้มค่ะ
น้องแก้มวันนี้ชุดชื่ออะไรคะชุดนี้
นางฟ้าค่ะ
ชุดนางฟ้า ชุดนางฟ้านะคะทำจากอะไรเนี่ยลูกนี่ทำจากอะไร
ทำจากถุงพลาสติกใสที่ใช้แล้วค่ะ
ทำจากถุงพลาสติกใสที่ใช้แล้วนะคะนำมาเป็นชุดนี้นะคะโอ้โหสังเกตเห็นโบข้างบนนะคะฟุ้งฟิ้งมากครูแป้งขอนะคะต่อนะคะเนี่ยที่คาดอันน่ารักนะคะวันนี้มีความสามารถอะไรไหมลูก
เต้นค่ะ
เต้นโอเคเต้นเดี๋ยวเราอ่ะ อุ๋ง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 โยโยโย โอเคนะคะเดี๋ยวเราจัดเรา sample เดี๋ยวเราจัดไว้ในกลุ่มเต้นนะคะโอเคต่อไปโอ้โหพ่อหนุ่มร่างบางของเรานะคะหมายเลข6นะคะอ่ะ บอกชื่อเสียงหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิชวัฒน์สีเหลืองครับ ชื่อเล่นชื่อตอนครับ
ชื่อตอน วันนี้นะคะ present หน่อยทำมาจากอะไรบ้าง
ทำมาจาก กล่องลังแล้วก็ ถุงปุ๋ยครับ แล้วก็ แผ่นซีดีครับ
แผ่นซีดีมีชื่อชุดไหมจ๊ะ
มีครับ
ชื่อชุดอะไรจ๊ะ
ลิเกสายม่วนครับ
ฮะ
ลิเกสายม่วนครับ
ลิเกสายม่วน เรามาฟังความสามารถพิเศษแล้วกันถ้าว่าอย่างนั้นอะไรคะลูก
เต้นครับ
เต้นวันนี้มาเต็มไหมคะ
เต้นครับ
เต็มนะคะไม่ยอมแพ้ที่ฮ่าฮ่าฮ่าหอยนะคะโอเคนะคะ โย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 อ่ะ แค่นี้แค่นี้นี่ sample นะคะ พี่ตุนเอาไม้ใส่ละเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาสุนรำชื่อเล่นชื่อไข่ตุนค่ะ
วันนี้ present ชุดหน่อยลูก
ชุดทำมาจากฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ แล้วก็กล่องเหลือใช้ค่ะ แล้วก็กระดาษสีค่ะ
นะคะมีชื่อชุดไหมลูก
มีค่ะ
มีชื่อชุดอะไรคะ
ชาละวันค่ะ
ชาละวันนะคะ
ชาละวันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำชาลา
มีความสามารถไหมวันนี้
มีค่ะ
เป็นอะไรลูก
สายตูดค่ะ
สายตูดอ่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาดูจระเข้สายตูดกันอ่ะขยับเข้ามาทางนี้นิดนึงลูกมันจะตกเวทีฝั่งนู้นแล้วโอเค นะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะจำแนกความสามารถพิเศษไหนใครลำยกมือ ใครลำโอเคสองคนนี้ลำคนนี้ เต้นอ่ะคนนี้สองคนนี้เต้นเพราะว่าเขาจะเป็นช่วงชั้นที่สองนะคะป.4 5 6นะคะอันนี้อนุบาลแล้วก็ป.1 2 3เป็นอีกช่วงชั้นหนึ่งนะคะจะแยก
แข่งกัน
กัน
จะแยกกันนะคะ
อนุบาล1 ถึง 3นะคะจะคัดเลือกนะคะในแข่งกัน
นะคะ เต้นนักเรียนสังเกตเห็นสองคนนี้ไหมคะ หน้าตาคล้ายๆกันไหมคะลูก
หรือว่า
เป็นอะไร
เพราะว่าเป็นอะไรคะ
เป็นพี่น้อง
วันนี้เรามีพี่กับน้องมาแข่งกันเต้นเหมือนกันอีกนะคะเรามาดูซิว่าพี่แก้มกับพี่ตอดนะคะใครจะเต้นมันกว่ากันนะคะ อดใจรอสักครู่นะคะเอาเป็นรำก่อนแล้วกันนะคะเอาเป็นรำก่อนอ่ะนักเต้นของเราถอยลงไปก่อนนะคะ โอเคนะคะนักเต้นพี่ตูนถอยนิดนึงลูกระวังถอยนิดนึงโอเค เชิญนางรำของเรานะคะนางรำของเราสองคนนี้นะคะสามารถให้คะแนน เขาอยู่ในช่วงชั้นเดียวกันนะคะสองคนนี้แข่งกันได้เลยนะคะ เขามีความสามารถในการรำนะคะ รอฟังถ้าดนตรีขึ้นรำเลยนะคะใส่เต็มที่เลยนะลูกนะ พร้อมนะคะตีมือรอเลยลูกตีมือรอเลยขอเสียงปรบมือ จากท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบค่ะ เยี่ยมเชียร์ห้องตัวเองด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ มองท่านผู้ชม
โอ้เดือนเอ่ยโอ้ เดือนดวงงามส่องวาวามแล อารามเวหา นวลเดือน นี่หนอ ไม่ยอจันทรา ชื่นวิญญาหาไหนมา เทียมเท่า โอ้ แสงจันทร์เจ้า ใคร เศร้า รมเย็นโอ้ แสงจันทร์เจ้า ใคร เศร้ารมเย็น สุดสวยเอ่ยรื่นรวยนารี ยามราตรี มี จันทร์
นะคะโชว์ความสามารถเรียบร้อยนะคะเยี่ยมมากนะคะ นะคะต่อไปนะคะเชิญลูก
มันไม่
เชิญพักก่อนลูกพักก่อน
พักก่อน
พักก่อนนางรำของเรานะคะพักก่อนทีนี้นะคะ เป็นเต้นนะคะเพลงเต้นนะคะจะมีสองกลุ่มนะคะคือกลุ่มที่ป 4 5 6 และป 1 2 3นะคะป 2และป 3นะคะโชว์เต้นเหมือนกันเดี๋ยวเราเอาพร้อมกันเลยนะคะ เชิญค่ะตอนใส่เต็มที่นะคะกับน้องแก้มโอ้โหหลบให้น้องแก้มนิดนึงหลบให้น้องแก้มนิดนึงเพราะว่าน้องแก้มปีกกว้างนิดนึงน้องแก้มอย่าไปทักแกตอนอีก ห่างกันนิดนึงเพราะว่าหลายคนจะมีพื้นที่ในการ เต้นนะคะพร้อมไหมคะผู้เข้าแข่งขัน ผู้เข้าประกวดพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะเอาเต็มที่เลยนะเต้นยังไงเราจะได้คะแนนเยอะเรียกคะแนนจากท่านกรรมการนะคะ เดี๋ยวรอเพลงขึ้นเราใส่เลยนะคะลูกวางกระเป๋าวางไม้ก่อนได้นะคะถ้าเผื่อไม่ถนัดแต่ว่าไม่วางก็ได้แล้วแต่หนูนะคะ เชิญค่ะ
เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม ส่งกลิ่นหอมหวนละลั่นดวงใจ แม่กินก้านใบทานริมลม เห็นดอกสีแดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งดิน บุษบาตาคมวายผมยาวเริ่มโตเต็มสาวว้าวไม่พอใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาตัวสองสวย ให้เขาแดงให้เขาดวงเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม You're listening to DJ PP.
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ มีแต่คนสุดยอดมากเลยนะคะเชิญผู้เข้าประกวดนะคะ เหลืออีกหนึ่งท่านนะคะที่ยังไม่ได้โชว์ความสามารถนะคะผู้เข้าประกวดข้างหน้ามาอยู่ด้านหลังเลยค่ะ
แล้ว ขยับด้านหลังนะคะเหลืออีกหนึ่
เชิญด้านหลังนะคะ
งท่านนะคะ นะคะพี่ตูนมานะคะ เชิญข้างหน้าเลยค่ะมีดนตรีไหมคะบอกเอาดนตรีไหมลูก นิดนึงไหม มีดนตรีนิดนึงนะคะเป็นหอย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
You're listening to DJ PP.
ขอเสียงปรบมือให้พี่ตุลด้วยค่ะ
เก่งมากนะคะ
เมื่อกี้เนี่ยเธอรู้ไหม
ว่ายังไงคะ
ผู้เข้าประกวดของฉันเกือบตายอ่ะ
ทำไมคะ
จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหาง นะคะพี่ตุลนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะเดินลงไปโชว์ตัวนะคะให้คณะกรรมการข้างล่างนะคะได้จับหน้าได้สัมผัสได้ดูใกล้ๆว่าชุดของแต่ละผู้เข้าแข่งขันเนี่ยผู้เข้าประกวดเนี่ยทำมาจากอะไรทำอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปหาท่านกรรมการนะคะ ตามผู้การไปเลยนะคะให้ท่านกรรมการได้สัมผัสได้ตรวจสอบนะคะว่าชุดเราทำมาจากอะไรยังไงนะคะท่านได้ดูนะคะ เดินไปหาท่านผู้อำนวยการเลยลูกหาท่านผู้อำนวยการเลยค่ะไปใกล้ๆเลยค่ะไปหาท่านผู้อำนวยการเลยลูกหาผอ.นะคะ ไปเลยนะคะให้ท่านดูนะคะ
อันนี้ใครช่วยทำ คุณครูช่วยทำ ชุดสายรุ้ง อันนี้คุณแม่ทำให้
ระวังนะคะจระเข้เดี๋ยวฟาดหางนะคะ
สวยมากเลยชุดนางฟ้าทำกี่วันนี่ชุดนางฟ้า
รถไฟรถไฟ
ทุกคนพร้อมจะฟังผลการตัดสินหรือยังลูก พร้อมยัง
พร้อมไหมคะ
พร้อมยัง
สงสัยยังไม่ตื่น อีกรอบอีกรอบพร้อมไหมคะ
ขอเสียงกรี๊ดให้หน่อยค่ะ
โอเค ชั้นไหนกรี๊ดดังชั้นนั้นได้อ่ะ ขอเสียงดังๆอีกรอบนะคะ เอาขอเสียงดังๆอีกรอบนะคะ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ เต้นไหม โอ้ตื่นเต้นไหมนะคะผู้เข้าประกวดบางคนอ่ะหายใจแทบไม่ได้แล้วนะคะ
เรารีบประกาศระดับชั้นอนุบาลถึงป .3 ด้วยค่ะ
ระดับชั้นอนุบาลถึงป .3 นะคะ เราจะมีรางวัลเดียวนะคะก็คือรางวัลที่1รางวัลเดียวนะคะ
ค่ะ
ผลรางวัลที่ออกนะคะได้แก่
ระดับชั้น
อนุบาล
2ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนนะคะที่ได้จัดทำชุดนะคะเราจะมอบรางวัลนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้นักเรียนทุกห้องนะคะ ท่านผู้อำนวยการมีรางวัลส่วนตัวนะคะให้ผู้ชนะนะคะ ให้ผู้ชนะนะคะ มอบรางวัลให้โอเคปรบมือหน่อยค่ะ เยี่ยมยอดมากนะคะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะจาก ท่านทางโรงเรียนของเรานะคะและท่านผู้อำนวยการนะคะให้นักเรียนนะคะเป็น กำลังใจในการทำชุดนะคะ เด็กๆทุกคนช่วยกันทำนะคะ แล้วก็เป็นส่วนร่วมนะคะคุณครูประจำชั้นช่วยด้วยนะคะ บางอย่างมันก็ทำไม่ได้นะคะครูประจำชั้นก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะจนสำเร็จ ถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆที่ตั้งใจทำนะคะ ทำชุดออกมาอย่างสวยสวยทุกชุดนะคะทุกชั้นสวยแตกต่างกันไปนะคะตามที่นักเรียนได้ออกแบบกันมานะคะ เก่งมากนะคะลูกนักเรียนของเรานะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ทำชุดดีไซน์ชุดออกมาได้ดีเยี่ยมนะคะ
เรียนเชิญนะคะคณะครูร่วมกันถ่ายภาพนะคะ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญคณะครูทุกท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ
ก็สิถ่าย
ขอบคุณค่ะเรียนเชิญนะคะน้องๆนะคะอนุบาล 3ถึงป .3 นะคะไปพักผ่อนได้นะคะ
นะคะไปพักผ่อนนะคะ
ไปลูกไปนะคะการนะคะ นะคะมาลุ้นรางวัลนะคะระดับชั้นป .4 ป .5 และป .6 นะคะว่าวันนี้ใครจะมาที่หนึ่งนะคะมาเชิญค่ะลูกขยับมาตรงกลางนะคะ นะคะผล การแข่งขันนะคะ
ช่วงชั้นที่4 ถึง 6 นะคะ
นะคะ
ได้แก่
รางวัลชนะเลิศนะคะ
รางวัลชนะเลิศ
ได้แก่ระดับชั้น
ชั้น ป
6 ขอเสียงปรบมือให้พี่ป .6 หน่อยค่ะนะคะมาในชุดชาละวันนะคะ
ชาละวันฟาดนะคะฟาด
ฟาดหาง
หางฟาด
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะมอบรางวัลต่อนะคะให้ผู้ชนะ การประกวดชุดรีไซเคิลวันนี้นะคะ แล้วก็มอบขนมนะคะเป็น กำลังใจนะคะให้นักเรียนแต่ละห้องนะคะ ผู้เข้าแข่งขันชุดรีไซเคิลสามารถเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะ หรือว่าอยากถ่ายรูปกับคุณครูประจำชั้นนะคะได้เลยนะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะ กิจกรรมประกวดชุดรีไซเคิลนะคะ สวยไหมลูกพี่เขาทำสวยทำดีไหมคะ ดีมากๆนะคะ น่ารักนะคะ มองดูแล้วโอ้โหน่ารักนะคะ แต่ว่าจระเข้เล็บหลุดนะคะเล็บหลุดเดินสะดุดนะคะ เก่งมากทุกชั้นเลยนะคะ ออกแบบดีไซน์ได้สวยงามมากนะคะ น่ารักนะคะเหมาะสมนะคะ ยิ้มค่ะเชิญค่ะขยับไปลูก โอเคนะคะ นะคะ เปลี่ยนชุดได้นะคะลูก